ว้าว กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันก่อนนะครับหลังจากที่ไม่ได้ไลฟ์สดกันมาหลายวันนะฮะก็มีภารกิจเดินทางบ้างนะฮะแล้วก็ในช่วงนี้นะครับจะบอกว่ามี จะจะไม่คุ้นกับห้องนี้เท่าไหร่เพราะห้องนี้ผมเอ่อเป็นห้องที่ปกติเอาไว้ส่งรถนะครับแต่ว่าตอนนี้เอามาทำงานด้วยเพราะว่าห้องหลักของเราตอนนี้กำลัง reno อยู่นะครับ renovate ใหม่อยู่ซึ่งจะบอกว่าออกมาก็คงจะเหมือนเดิมแหละแต่ว่าจะดูเรียบร้อยขึ้นสวยงามขึ้นนะโอเคพามาดู คันนี้นะครับสำหรับงานวันนี้คิวงานวันนี้ก็คือ Great Wall Motor Tank ห้าร้อย หลายๆคนเนี่ยก็อาจจะเห็นที่มอเตอร์โชว์มาแล้วแต่ผมเห็นตัวจริงที่บอกว่ามันใหญ่มากนะ Land Cruiser อ่ะคือแบบโอ้ยคันเบอร์เริ่มมาเทิมเลยนะครับสำหรับคันนี้นะลูกค้าเก่าด้วยก็มาเป็นสภาพป้ายแดงแต่ว่าก็จะมีริ้วรอย บ้างนะบอกไว้เลยว่ามีริ้วรอยบ้างนะครับเป็นริ้วรอยทั้งคันเลยเพราะรถสีดำนะครับอาจจะเป็นรถที่อยู่ในงานมอเตอร์โชว์นะครับแล้วก็ได้รับมาก่อนคนอื่นเขาซึ่งผมจะบอกว่ารถรุ่นนี้ไม่ค่อยเห็นในท้องตลาดเท่าไหร่ไม่ค่อยท้องถนนเท่าไหร่นะครับใหญ่มากที่ผมเห็นอีกรุ่นหนึ่งก็คือแท้งสามร้อยนะตากลมๆแต่ตัวนี้แท้งห้าร้อยหน้าตาดูใหญ่ดูแบบ มาเฟียสุดๆคันใหญ่จริงๆนะผมพากลับไปดูอีกอีกฝั่งหนึ่งก่อนดีกว่านะ ที่ท่านเห็นอยู่นะตอนนี้เป็นขั้นตอนกระบวนการเตรียมผิวเท่านั้นนะครับยังไม่ได้เคลือบแก้วนะเพราะว่าในส่วนของตัวรถแท้งเนี่ยคันนี้สีดำเนี่ยเลือกเคลือบแก้วใน step Mega Ceramic Pro เท่ากับจะเคลือบทั้งหมดสองชั้นสำคัญที่สุดคือการเตรียมผิวคันนี้มาตั้งแต่ช่วงเช้านะครับแล้วก็ตอนนี้ถือว่าถือว่าขัด เสร็จแล้วรอบแรกนะทำไมพูดอย่างนี้เพราะว่าเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งผมจะเอาไปอบอินฟราเรดนะครับเพื่อให้รอยที่มันจมลงไปเนี่ยจมลงไปเนื่องจากน้ำยาขัดสีก็ตามสียืดก็ตามเดี๋ยวสักพักหนึ่งมันจะกลับมาที่เดิมเนี่ย มันก็จะ เข้าที่เข้าทางนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่าก่อนหน้านี้นะครับก็จะมีริ้วรอยเต็มหมดเลยเนี่ยยังเห็นฝ้าๆอยู่เนี่ยคอยอบคอยดูนะอบเสร็จแล้วรอยมันจะเด้งขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องปกติของการขัดสีอีกสักครู่หนึ่งนะเดี๋ยวผมจะ ทำการพาไปอบอินฟราเรดนะครับจะบอกว่า พี่เอพี่เออย่าเพิ่งเก็บอย่าเพิ่งเก็บอย่าเพิ่งเก็บวางก่อนโอเค อีกสักครู่หนึ่งเนี่ยเราก็จะเอาคันนี้ไปอบอินฟราเรดกันด้านนอกนะครับซึ่งนี่คือขั้นตอนอีกหนึ่งขั้นตอนในการทำการเคลือบแก้วที่ผมบอกว่าร้านเราจะมีขั้นตอนทั้งหมดแค่สี่ขั้นตอนนะครับหนึ่งล้างให้สะอาดสองเคลือบให้เงาสามขัดเอ้ยขัดให้เงาเคลือบให้มันแล้วก็อบให้แข็งนะครับแต่ว่าอันเนี้ยอยู่ในขั้นตอนที่สองเองนะฮะคือขัดให้เงาก่อนนะครับซึ่งการขัดให้เงาเนี่ยสำคัญที่สุดนะก็คือต้องใช้ไฟอย่างเงี้ยที่บอกนะไฟสีเหลืองเงี้ยเอาไว้ส่องงานนะครับเพื่อได้เห็นถึงความเงาหรือว่ารอยตรงไหนที่มันยังไม่เรียบร้อยเนี่ยก็จะเห็นโผล่ขึ้นมานะครับถ้าขัดไม่สุดเนี่ยมันก็จะเห็นเป็นริ้วเห็นเป็นรอยนะครับแล้วถ้าขัดเสร็จนะเอาไปอบนะ รอยจะขึ้นมาอีกอ่ะตรงนั้นเราก็ต้องขัดกันอีกรอบหนึ่งเพื่อจะเห็นกันอย่างชัดเจนอีกครั้งหนึ่งอันนี้คือขั้นตอนความละเอียดนะครับของการเคลือบแก้วของทางร้าน RPM Auto Detailing นั่นเองนะคือคือการจับผิดตัวเองนั่นแหละนะฮะอ่ะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับเราจะพาคันนี้ไปอบอินฟราเรดข้างนอกตอนนี้ ผมนะฮะ ข้างหลังผมคันนี้นะครับ บี เอ็ม เอานี้ไปอบเลย อบ คันนี้ บี เอ็ม X ห้า นะครับตอนนี้ทำอะไรกันอยู่นะครับจะบอกว่าคันนี้มาเคลือบแก้วใน step Alpha graphene และติดฟิล์มใสกันรอยครึ่งคันครึ่งหัวนะครับแต่ตอนก่อนอื่นเนี่ยคันนี้ติดฟิล์มใสกันรอยมาซึ่งตอนนี้เรากำลังลอกทิ้งอยู่จะบอกว่าฟิล์มที่ผมเห็นอยู่เนี่ย มันเป็นฟิล์ม พี วี ซี นะครับมันไม่มีความยืดหยุ่นเห็นปะ มันไม่มีความยืดหยุ่นมันมันดึงไม่ค่อยได้มันไม่ยืดอ่ะ เพิ่งเคยเจอเหมือนกัน ข้อดีของมันคือมันไม่เหลืองนะฮะ แต่มันไม่เงาเออแปลกเหมือนกันนะครับแปลกๆเหมือนกันคือจะบอกว่า พี วี ซี เนี่ยเข้าเข้าเข้ารูปก็ยากนะคนที่รีดเก่งหรือว่าคนที่คนที่เข้าติดฟิล์มเนี่ยถือว่าค่อนข้างเก่งนะครับสังเกตนะ พี วี ซี มันไม่ยืดนะดึงไงมันก็ไม่ยืดเห็นปะ มันไม่ยืดนะเห็นปะ มันค่อนข้างไม่ให้ตัวเลยอะ เท่ากับตอนติดตั้งอะก็ค่อนข้างยากนะบอกเลยและข้อเสียของมันคือมันไม่เงานะครับแต่ข้อดีของมันคือมันใส <laughs> นี่ขนาดลอกออกแล้วลูกค้าใช้มาสองปีมั้งมันยังใสอยู่เลยถือว่าไม่เหลืองนะก็โอเคนะแต่ว่าตอนนี้เรากำลังลอกฟิล์มใสกันรอยตัวนี้อยู่นะครับเพราะลูกค้าเนี่ยจะเปลี่ยนมาเป็นการติดฟิล์มเพียงครึ่งหัวด้านหน้าเท่านั้นนะครับครึ่งคันด้านหน้าเท่านั้นก็คือตรงในส่วนของแก้ม อ่าข้างหน้าฝากระโปรงพวกนี้นะครับ นะครับเพื่อป้องกันหินโดยตรงแล้วก็เคลือบแก้วใน step Alpha graphene ทั้งคันนะครับนะมาเดี๋ยวก่อนอื่นนะ ผมพามาดูคันนี้รอบคันนะครับเดี๋ยวเราไปดู รถแท้งกันว่าตอนนี้แท้งเนี่ยเขา มาติดฟิล์ม เอ้ยไม่ใช่มาเคลือบแก้วที่ร้านเราเนี่ยอีกสักครู่หนึ่งอ่ะจะออกไปโชว์งานแล้วอ่ะ ว่าเป็นยังไงนะไปพามาดูกันตอนนี้แท้ง ทีมงานเราอยู่รถแล้วนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งจะขับออกไปข้างนอกไปตรวจงานกันนะฮะว่าตัวรถเนี่ยจะ เรียบร้อยสวยงามขนาดไหน โอเคขยับตัวแล้ว แท้งห้าร้อยเนี่ยคือรถไฟฟ้านะครับเพราะนั้นเราจะไม่ได้ยินเสียง เครื่องสตาร์ทนะครับ เห็นไหม เงียบกริบเงียบกริบ นี่คือรถไฟฟ้านะครับรถไฟฟ้าขนาดใหญ่ที่สุดที่ผมเห็นนะตอนนี้นะเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยแท้ง เอช อี วี หรือมันเป็นผสมมอเตอร์วะ ยังไม่ได้รื้อรถดูเลย นี่คือผม เห็นเห็นรถเนี่ยยังไม่ได้ดูงานเลยว่าเป็นยังไงนี่พามาดูนะรอบคันเป็นยังไงนะครับสวยงามขนาดนี้นะ โอเค เดี๋ยวเรามาตรวจงานกันเล็กน้อยนะครับ ปึ๊บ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  ขั้นตอนนี้คือขั้นตอนการอบอินฟราเรดเพื่อที่จะได้เห็นว่าตัวรถเนี่ย มีรอยขึ้นหลังจากที่ทำการขัด แล้วเยอะขนาดไหน โอเค อยากดูใต้ฝากระโปรงจังเลยมันมีเครื่องปะวะ ไม่ได้ยินเสียงเลยอะ เดี๋ยวเรามาพาเปิดดูกันโหดูความนัว เปิดเครื่องให้ดูเลยดิ อยากดูเครื่องอะ อยากเห็นเครื่องมากเลยอะ หลายๆคนคงอยากเห็นเหมือนผมเนาะ ผมอยากเห็นคนเดียวหรือเปล่าเปิดดูเครื่องมีเครื่องไหมเนี่ย มีเครื่องป่ะมีใช่ไหม อ่า เฮ้ยมีเครื่องแหละน่าจะเป็น เครื่องยนต์สันดาปอยู่นะครับ นี่แทบจะไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ยรถลูกค้าเนี่ยมีสตาร์ทสตาร์ทเครื่องได้ใช่ป่ะแต่เป็นรถ เอออ๋อโอเคโอเคมีเทอร์โบมีทุกอย่างเป็นเครื่องยนต์สันดาปอยู่นะเท่ากับคันนี้เป็นรถเอ่อไฮบริดนะครับซึ่ง เครื่องมันน้อยจัง เทอร์โบก็ใหญ่อยู่นะโอเคนะเครื่องมันน้อยหนึ่งนะครับเป็นเครื่องยนต์สันดาปนะซึ่งเป็นรถไฮบริดนะครับก็ขับไปชาร์จไปนะครับสตาร์ทตอนแรกๆก็จะเงียบๆหน่อยนะเพราะฉะนั้นแรงม้าก็น่าจะมีพอสมควร ข้อมูลน้อยต้องขอเอาไว้ไว้ณที่นี้นะครับใครที่มีความรู้ก็เข้ามาตอบให้ผมหน่อยนะครับว่าแท้งห้าร้อยตัวนี้นะฮะ แรงม้าเท่าไหร่นะครับ วิ่งได้ไกลขนาดไหนทั้งน้ำมันเต็มทั้งไฟเต็มเอแล้ว เอช อี วี เนี่ยแล้วมันมีที่ชาร์จแบตป่ะวะ ที่ชาร์จแบตไปไหนครับอันนี้ที่น่าจะเป็นน้ำมัน อ่านี่เป็นถังน้ำมันนะครับถังน้ำมัน ถังน้ำมันที่ชาร์จแบตนี้ป่ะไม่มี ไม่มีที่ชาร์จแบต ไม่มีที่ชาร์จแบตเป็นรถไฮบริด วิ่งไปชาร์จไป อะไรประมาณนั้นนะครับแม่พามาดูรอบคันโอเค ก็ค่อนข้างเรียบร้อยนะครับพาเข้าไป อบอินฟราเรดกันเรียบร้อยเลยนี่เวลาเขาขึ้นลงนะครับก็จะมีลักษณะอย่างนี้ขึ้นให้เราได้เหยียบขึ้นไปไม่งั้นก็อาจจะ ตกได้นะ บอกได้เลยว่าเบอร์เริ่มเบอร์เทิมเลยนะครับ อ่าเราไว้นะฮะ อ๋อผมเพิ่งรู้เนี่ยเป็นรถไฮบริดนะครับ เอช อี วี นะครับเป็นไฮบริดเลยนะไม่มี plug-in hybrid นะ ไม่ใช่ plug-in hybrid นะ เสียงเครื่องไม่ได้ยินเลยอะ เงียบเงียบเงียบมากอะ มีเครื่องไหมเนี่ยนะฮะ ขั้นตอนที่คุณเห็นอยู่นี้คือขั้นตอนการอบอินฟราเรด หลังจากการขัดนะ เฉพาะรถที่มีรอยฉกรรจ์เยอะๆกับรถสีดำอย่างเงี้ยนะครับเพื่อให้เห็นรอยว่าเอ่อเพื่อเห็นรอยเยอะที่สุดนะครับก่อนที่เราจะเคลือบจริงๆเข้าไปนะครับ ทีนึง ตรงตรง มัน ถอยถอย ถอยหน่อยนึง อีกหน่อยนึงพอ ตรงเป๊ะนะครับเดี๋ยวสักครู่นึงเราจะอบอินฟราเรดนะครับก็วันนี้นะครับมิกกี้เสียงรถสวยนะต้องขอ ขอบพระคุณท่านลูกค้ามากๆครับคันนี้นะครับเป็นลูกค้าเก่านะครับเคยทำเอาผ่านมาเมื่อ โอ้หลายปีเหมือนกันผมไปส่งรถเองเลยนะแล้วก็มาเอา Guest Wall Motor คันนี้เข้ามาในช่วงสายๆของวันนี้นะครับแล้วก็อีกคันหนึ่ง X ห้า นะก็คือรถที่มาจากลูกค้ามาจากบุรีรัมย์นะครับก็มาทำการเคลือบแก้วแล้วติดฟิล์มใสกันรอยด้วยเช่นกันนะครับไม่ทำให้ผิดหวังทั้งคู่ครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งแล้วก็ ว่าทำอะไรต่อไปวันนี้มิกกี้เสียรถสวยต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ